สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน พบกับครูอ้นนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารเกี่ยวกับน้ำหนัก เรามีหลักการและแสดงขั้นตอนการคิดอย่างไร บทเรียนจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ เราจะมาเรียนการหารเกี่ยวกับน้ำหนัก มีหลักการดังนี้ค่ะ การหาผลหารเกี่ยวกับน้ำหนักทำได้โดยหารน้ำหนักทีละหน่วยน้ำหนักค่ะ การหารเกี่ยวกับน้ำหนัก ก่อนที่เราจะไปดูว่าการหารจะมีวิธีการหารอย่างไร เด็กๆดูสถานการณ์ต่อไปนี้ก่อนนะคะ ครูมีข้าวสาร 88 กิโลกรัม 800 กรัม แบ่งใส่ถุง 8 ถุง ถุงละเท่าๆกัน จะได้ข้าวสารหนักถุงละเท่าไหร่ การแบ่งข้าวสารใส่ถุง 8 ถุง ถุงละเท่าๆกัน เราสามารถหาคำตอบได้โดยการหารค่ะ 88 กิโลกรัม 800 กรัม หารด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่ ครูอ้นขอใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะ วิธีทำเราเขียนกิโลกรัมและกรัมแบบนี้ค่ะ เราเขียน 88 ที่หน่วยกิโลกรัม และเขียน 800 ที่หน่วยกรัมเป็นตัวตั้งค่ะ 88 กิโลกรัม 800 กรัม หารด้วย 8 โดยใช้วิธีหารสั้นค่ะ เริ่มหารที่หน่วยกิโลกรัม 88 หารด้วย 8 ได้ 11 เขียน 11 เป็นผลหารในหน่วยกิโลกรัม ต่อไปหารที่หน่วยกรัม 800 หารด้วย 8 ได้ 100 เขียน 100 เป็นผลหารในหน่วยกรัม จะได้ผลหาร 11 กิโลกรัม 100 กรัม ตอบ 11 กิโลกรัม 100 กรัม เด็กๆ คะ อย่าลืมเขียนหน่วยน้ำหนัก และเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 11 กิโลกรัม 450 กรัม หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เราเขียนกิโลกรัมและกรัมแบบนี้ค่ะ เราเขียน 11 ที่หน่วยกิโลกรัม และเขียน 450 ที่หน่วยกรัม เป็นตัวตั้งค่ะ 11 กิโลกรัม 450 กรัม หารด้วย 5 โดยใช้วิธีหารสั้นค่ะ เริ่มหารที่หน่วยกิโลกรัม 11 หารด้วย 5 ได้ 2 เศษ 1 เขียน 2 เป็นผลหารในหน่วยกิโลกรัม ต่อไปหารที่หน่วยกรัม เนื่องจากเหลือเศษ 1 กิโลกรัม จะต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยกรัม เด็กๆจำได้ไหมคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมค่ะ รวมกับ 450 กรัม เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 1,450 กรัม 1,450 หารด้วย 5 ได้ 290 เขียน 290 เป็นผลหารในหน่วยกรัม จะได้ผลหาร 2 กิโลกรัม 290 กรัม ตอบ 2 กิโลกรัม 290 กรัมค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ 23 กิโลกรัม 40 กรัม หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เราเขียนกิโลกรัมและกรัมแบบนี้ค่ะ เขียน 23 ที่หน่วยกิโลกรัม และเขียน 40 กรัมที่หน่วยกรัม เป็นตัวตั้งค่ะ 23 กิโลกรัม 40 กรัม หารด้วย 3 โดยใช้วิธีหารสั้นนะคะ เริ่มหารที่หน่วยกิโลกรัม 23 หารด้วย 3 ได้ 7 เศษ 2 เขียน 7 เป็นผลหารในหน่วยกิโลกรัม ต่อไป หารที่หน่วยกรัม เนื่องจากเหลือเศษ 2 กิโลกรัม จะต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยกรัม 2 กิโลกรัม เท่ากับ 2,000 กรัม รวมกับ 40 กรัม เป็น 2,040 กรัม 2,040 กรัม หารด้วย 3 ได้ 680 เขียน 680 เป็นผลหารในหน่วยกรัม จะได้ผลหาร 7 กิโลกรัม 680 กรัม ตอบ 7 กิโลกรัม 680 กรัมค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ 31 กิโลกรัม 410 กรัม หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เราเขียนกิโลกรัม และกรัม แบบนี้ค่ะ เขียน 31 ที่หน่วยกิโลกรัม และเขียน 410 ที่หน่วยกรัม เป็นตัวตั้งค่ะ 31 กิโลกรัม 410 กรัม หารด้วย 9 โดยใช้วิธีหารสั้นค่ะ เริ่มหารที่หน่วยกิโลกรัม 31 หารด้วย 9 ได้ 3 เศษ 4 เขียน 3 เป็นผลหารในหน่วยกิโลกรัม ต่อไป หารที่หน่วยกรัม เนื่องจากเหลือเศษ 4 กิโลกรัม จะต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยกรัม 4 กิโลกรัม เท่ากับ 4,000 กรัม รวมกับ 410 กรัม เป็น 4,410 กรัม 4,410 กรัม หารด้วย 9 ได้ 490 เขียน 490 เป็นผลหารในหน่วยกรัม จะได้ผลหาร 3 กิโลกรัม 490 กรัม ตอบ 3 กิโลกรัม 490 กรัมค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างหน่วยตันกับกิโลกรัมกันบ้างค่ะ ตัวอย่างที่ 4 19 ตัน 600 กิโลกรัม หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เราเขียนตันและกิโลกรัมแบบนี้ค่ะ เขียน 19 ที่หน่วยตัน และเขียน 600 ที่หน่วยกิโลกรัม เป็นตัวตั้งค่ะ 19 ตัน 600 กิโลกรัม หารด้วย 4 โดยใช้วิธีหารสั้นค่ะ เริ่มหารที่หน่วยตัน 19 หารด้วย 4 ได้ 4 เศษ 3 เขียน 4 เป็นผลหารในหน่วยตัน ต่อไปหารที่หน่วยกิโลกรัม เนื่องจากเหลือเศษ 3 ตัน จะต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยกิโลกรัม เด็กๆจำได้ไหมคะ 1 ตันเท่ากับกี่กิโลกรัม 1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม ดังนั้น 3 ตันเท่ากับ 3,000 กิโลกรัม รวมกับ 600 กิโลกรัม เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 3,600 กิโลกรัม 3,600 หารด้วย 4 ได้ 900 เขียน 900 เป็นผลหารในหน่วยกิโลกรัม จะได้ผลหาร 4 ตัน 900 กิโลกรัม ตอบ 4 ตัน 900 กิโลกรัมค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 5 กันนะคะ 47 ตัน 740 กิโลกรัม หารด้วย 7 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เราเขียนตันและกิโลกรัมแบบนี้ค่ะ เขียน 47 ที่หน่วยตัน และเขียน 740 ที่หน่วยกิโลกรัม เป็นตัวตั้งค่ะ 47 ตัน 740 กิโลกรัม หารด้วย 7 โดยใช้วิธีหารสั้นค่ะ เริ่มหารที่หน่วยตัน 47 หารด้วย 7 ได้ 6 เศษ 5 เขียน 6 เป็นผลหารในหน่วยตัน ต่อไปหารที่หน่วยกิโลกรัม เนื่องจากเหลือเศษ 5 ตัน จะต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยกิโลกรัม 5 ตัน เท่ากับ 5,000 กิโลกรัม รวมกับ 740 กิโลกรัม เป็น 5,740 กิโลกรัม 5,740 หารด้วย 7 ได้ 820 เขียน 820 เป็นผลหารในหน่วยกิโลกรัม จะได้ผลหาร 6 ตัน 820 กิโลกรัม ตอบ 6 ตัน 820 กิโลกรัมค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่ 6 15 ตัน 570 กิโลกรัม หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เราเขียนตันและกิโลกรัม แบบนี้ค่ะ เขียน 15 ที่หน่วยตัน และเขียน 570 ที่หน่วยกิโลกรัม เป็นตัวตั้งค่ะ 15 ตัน 570 กิโลกรัม หารด้วย 9 โดยใช้วิธีหารสั้นค่ะ เริ่มหารที่หน่วยตัน 15 หารด้วย 9 ได้ 1 เศษ 6 เขียน 1 เป็นผลหารในหน่วยตัน ต่อไป หารที่หน่วยกิโลกรัม เนื่องจากเหลือเศษ 6 ตัน จะต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยกิโลกรัม 6 ตัน เท่ากับ 6,000 กิโลกรัม รวมกับ 570 กิโลกรัม เป็น 6,570 กิโลกรัม 6,570 หารด้วย 9 ได้ 730 เขียน 730 เป็นผลหารในหน่วยกิโลกรัม จะได้ผลหาร 1 ตัน 730 กิโลกรัม ตอบ 1 ตัน 730 กิโลกรัมค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนการหารเกี่ยวกับน้ำหนักไปแล้ว เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เรามาสรุปการหารเกี่ยวกับน้ำหนัก มีหลักการดังนี้ค่ะ การหาผลหารเกี่ยวกับน้ำหนักทำได้โดยหารน้ำหนักทีละหน่วยน้ำหนักค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ เด็กๆคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ เล่ม 2 หน้า 97 ข้อ 2 ใหญ่ ทำข้อ 1-4 เจอครูอ้นใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ